สวัสดีค่ะ สำนักงานจัดหางานจังหวัดสิงห์บุรี กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน ดำเนินการจัดทำโครงการขยายโอกาสการมีงานทำให้กับผู้สูงอายุ กิจกรรมส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระให้กับผู้สูงอายุ ในหลักสูตรการทำกระเป๋าผ้าลดโลกร้อน พร้อมสกรีน โดยอาจารย์เตือนใจสอนทาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเตือนใจสอนทานะคะ วันนี้จะมาสอนการตัดเย็บกระเป๋าและพร้อมสกรีนลดโลกร้อนนะคะ ได้รับความรู้จากจัดหางานจังหวัดสิงห์บุรี ไปสอนเมื่อ 4 ปีก่อน ก่อนอื่นเรามาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะคะค่ะ อันนี้เป็นผ้าดิบธรรมดานะคะ อันนี้เป็นผ้าดิบแคนวาสค่ะ แล้วอันนี้เป็นแคนวาสฟอกนะคะ วันนี้เราจะมาตัดแคนวาสฟอกกัน และอันนี้คือหูนะคะ อันนี้เป็นเข็มหมุดนะคะ อันนี้เป็นชอล์กนะคะ อันนี้เป็นไม้บรรทัดนะคะ กรรไกรค่ะ ผ้าสีแต่งค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มตัดกันเลยค่ะ ตอนนี้เราเริ่มขั้นตอนการตัดผ้ากันนะคะ ก่อนอื่นปูผ้าเรียบนะคะ กระเป๋าผ้า 10 นิ้ว กว้าง 10 นิ้ว ยาว 13 นิ้ว พับปาก 1 นิ้วนะคะ เขาให้เราตัด 12 นิ้ว 10 นิ้ว เราต้องตัด 12 นิ้วนะคะ ขีดทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ ความยาว 30 นิ้ว ความยาว 30 นิ้วค่ะ ต่อไปนี้ตัดสีแต่งนะคะ สีแต่งเราก็จะตัดกว้าง8นิ้วนะคะกว้าง12นิ้วนะคะ สูง8นิ้วนะคะ ค่ะเราได้ผ้า ค่ะเราได้ผ้ามาแล้วนะคะ ผ้าสีแต่ง พร้อมผ้าที่เราพร้อมที่จะสกรีนนะคะต่อไปเป็นขั้นตอนการสกรีนนะคะ เราตัดผ้ากันเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เรามาแนะนำอุปกรณ์การสกรีนก่อนนะคะ 1กระจกนะคะ 2พายค่ะ 3ไม้ปาดค่ะ 4บล็อกค่ะ สีสกรีนค่ะ แล้วก็ น้ำกับผ้าเปียกนะคะ ก่อนอื่นเราต้องทำให้บล็อกเปียกก่อนนะคะ ไปล้างก่อน แล้วก็เช็ดให้มีความชื้นนิดนึง เรามาเริ่มสกรีนกันเลยนะคะ ผ้าต้องให้เรียบนะคะ ถ้าไม่เรียบเราต้องรีดนะคะ แล้วกำหนดจุดบล็อกนะคะ สมมุติเขากำหนดเรามา5นิ้วห่างจากหูนะคะ เราต้องเผื่อไป7นิ้วนะคะ เผื่อพับหู วางบล็อกลงไปให้ตรงกับจุดที่เรา mark นะคะ หยุดก่อน ถ้าเขากำหนดมาว่าให้ตัวหนังสือห่างจากปาก7นิ้วนะคะ ไอ้5นิ้วนะคะ เราต้องเผื่อไป7นิ้วนะคะ เผื่อพับ2นิ้ว แล้ววางบล็อกให้ตรงนะคะ คนสีก่อนนะคะ ใส่ให้เต็มไม้พายนะคะ กดน้ำหนักมือให้คงที่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนการสกรีน ต่อไปเป็นขั้นตอนการจัดตัดเย็บนะคะ วิธีทำนะคะ ติดตีนตุ๊กแก mark ไว้นะคะ ใช้เข็มหมุดนะคะ แล้วเราก็ ทาบนะคะ เย็บก่อนนะคะ เย็บตีนตุ๊กแกติดกับผ้า ค่ะ เราติดตีนตุ๊กแกอันนี้ก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาร์กไว้นะคะ แล้วก็เย็บ ก้นกระเป๋าค่ะ มองให้ตรงเส้นนะคะ เพื่อให้กระเป๋าดูสวยงาม ทีนี้เราก็จะมาแบ่งตรงหูกันนะคะ ตรงหูนี้สำคัญนะคะ เราตัด 12 นิ้ว เราต้องขยับกลางไว้ให้ได้ 5 นิ้วนะคะ ตรงนี้เราก็จะแบ่ง 3 1 2 3 นะคะ ทีนี้เราก็จะพับอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้หูตรงกันนะคะ แล้วก็มาร์กนะคะ อันนี้ พับผ้านะคะ เอาหูที่เตรียมไว้มาใส่นะคะ ใส่ให้ตรงจุดนะคะ ค่ะ เราก็เดินเส้นหนึ่งเส้น กลับหูมานะคะ ซ่อนหูไว้ข้างในนะคะ แล้วทีนี้เราจะมาดูอีกทีว่าหูเราที่เรามาร์กไว้ตรงไหม ขีดข้างนอกนะคะ เอาหูชิ้นที่สองมาใส่ ทีนี้จับหูลองทาบกันดู พอหูตรงแล้วนะคะ แล้วก็มาเย็บข้าง ข้างนะคะ ทีนี้เราก็จะไปโพ้งนะ ทีนี้เราจะมาโพ้งนะคะ ทีนี้เราโพ้งเสร็จทั้งสองด้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็กลับออกมา กลับออกมา แล้วก็เข็มหมุดออก เสร็จแล้วค่ะ สำคัญคือหูนะคะ หูจะต้องตรงกัน เรียบร้อยแล้วค่ะ กระเป๋า